ค่ะบอมแล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะคะ
เชิญครับ
วันนี้เรามีอัปเดตในส่วนของ2 sector หลักนะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่ม Soft Commodity นะคะ ช่วงวันศุกร์นะคะที่เรามีข้อมูลที่ชัดเจนขึ้นนะในเรื่องของ US Tariff นะคะให้กับประเทศไทยเนาะตอนนี้ก็จบอยู่ที่ประมาณ 19% นะคะก็มีผลกระทบจากอยู่ในหลายๆ sector นะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ส่งออกนะคะก็อาจจะได้รับผลกระทบจากภาษีที่ปรับสูงขึ้นนะแต่ข้อดีก็คือต่ำกว่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่เคยประกาศไปในช่วงก่อนหน้านะคะที่ประมาณ 36% นะคะประเด็นนี้น่าจะผ่อนคลายขึ้นนะคะสำหรับผู้ ภาพของการส่งออกนะคะโดยเฉพาะคนที่มีลูกค้านะคะอยู่ในภูมิภาค US เป็นหลักนะคะ แต่วันนี้เนี่ยที่จะมาอัปเดตเนี่ยก็มาโฟกัสในส่วนของ ผู้ผลิตอาหารในกลุ่ม ปศุสัตว์นะคะซึ่งการที่มีการเจรจาการค้าเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยไทยเองนะคะก็ต้องเปิดตลาดให้เขามากขึ้นนะคะ ยกเลิกภาษีนำเข้า ประมาณ 90% ของสินค้าของเรานะคะซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีในส่วนของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะที่เป็น raw material หลักนะในการผลิตอาหารสัตว์นะคะสำหรับ กลุ่มปศุสัตว์เองนะคะเป็นหลักเนาะซึ่งจากเดิมเองเนี่ยเรามีอัตราภาษีค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็โครงสร้างของ ตลาด สำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยในประเทศเราเนี่ย มีความต้องการใช้เนี่ยมากกว่าความสามารถในการผลิตได้ในประเทศนะคะทำให้ มี2ประเด็นในแง่ของการ ชดเชยในส่วนของ supply ที่เกินกว่า demand ที่เราทำได้เนี่ยก็คืออันที่1เนี่ยมีการนำเข้าวัตถุดิบทดแทนนะคะเช่นข้าวสาลีเนี่ยมาใช้นะคะแล้วก็อันที่2ก็คือการนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่อาจจะมี การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยอยู่ปริมาณมากอยู่พอสมควรนะคะแล้วก็ได้อัตราภาษี 0% นะคะภายใต้ AFTA ด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรามีการเปิดนะคะให้สามารถนำเข้าจาก US นะคะในอัตราภาษีที่ 0% ได้เนี่ยก็มองเป็นข้อบวกเพราะว่าณปัจจุบันเนอะเราไปมองค่าเฉลี่ยของราคาข้าวโพดใน US นะคะเอาราคา จาก CBOT มาเลยนะคะก็ โดยเฉลี่ยก็ต่ำกว่านะเมื่อเทียบกับราคาที่ขายอยู่ในประเทศเรานะคะประมาณ 40% อันนี้ยังไม่ได้รวมค่าขนส่งนะคะถ้ารวมไปแล้วก็อาจจะอยู่ในกรอบประมาณสัก 20-25% นะคะโดยประมาณนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะ ขึ้นอยู่กับเรทในช่วงนั้นๆด้วยนะคะ ทั้งนี้ทีนี้เนี่ย จากข้อมูลดังกล่าวนะคะที่มีอยู่เนี่ยเราก็มาพิจารณาในส่วนของปริมาณการใช้นะคะของผู้ผลิตในส่วนของกลุ่มLivestock Producer เนี่ย3บริษัทที่เรา cover อยู่นะคะก็คือ BTG นะคะ CPF แล้วก็ GFPT นะคะซึ่งในแต่ละคนเนี่ยก็มีโครงสร้างในแง่ของการใช้ข้าวโพดที่ผลิตในประเทศกับการนำเข้าที่แตกต่างกันนะคะ คนที่มีสัดส่วนในการนำเข้าข้าวโพดจากต่างประเทศณปัจจุบันนะคะมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนที่จะเป็นสินวัตถุดิบทดแทนหรือว่าเป็นข้าวโพดที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย สูงสุดจะเป็น CPF อยู่ที่ประมาณ 38% นะคะรองลงมาจะเป็น BTG อยู่ประมาณ 10% แล้วก็ GFPT เนี่ยเน้นการใช้ข้าวโพดในประเทศเป็นหลักนะคะประมาณ 100% นะคะ เราใช้สมมติฐานว่าถ้าเกิดว่าเรา จะนำเข้าข้าวโพดจากสหรัฐเนี่ยประมาณสัก 20% ของการใช้เดิมนะคะแล้วก็ลองดู sensitivity ในแง่ของข้าวโพดถ้าปรับลดลงทุกๆ1บาทซึ่งอันนี้จะ imply ได้สักประมาณ 10% ของราคาปัจจุบันนะคะก็จะให้ผลเชิงบวกนะกับประมาณการสำหรับปี 2026 ของเราเนี่ยตั้งแต่ 1.1% ไปจนถึง 6.9% นะคะ 6.9% นะจะเป็นผลกระทบเชิงบวกจากearnings ของ BTG นะคะเพราะว่า รายได้โครงสร้างรายได้ของเขาส่วนใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นในประเทศนะคะในขณะที่รองลงมาจะเป็น CPF นะคะ ประมาณ 2.5% นะคะทั้งนี้เนี่ย ต้องไม่ลืมว่า CPF เนี่ยเป็นธุรกิจที่มี การดำเนินงานอยู่ในหลายประเทศนะคะในประเทศไทยมีสัดส่วนอยู่ประมาณสัก 34% นะคะในเชิงรายได้นะคะแล้วก็รองลงมาจะเป็น GFPT นะคะที่อาจจะมีธุรกิจในฝั่งของฟีดไม่ได้เยอะมากนะคะเมื่อเทียบกับ2รายแรกนะคะก็จะมี benefit ที่น่าจะได้ประมาณสัก 1.1% ถ้าเกิดว่าหันมา import นะคะจากข้าวโพดจาก US เนี่ยในสัดส่วนของ 20% จากการใช้เดิมนะคะแล้วก็ทุกๆ1บาทก็จะได้ benefit อย่างที่เรียนไปนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวเลขนี้เป็น sensitivity นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันจะ vary ตามสัดส่วนโครงสร้างในการนำเข้าแล้วก็ราคานะคะที่เขานำเข้ามาได้นะคะเป็นหลัก
พี่ทิพย์ครับพี่ทิพย์ผมขออนุญาตสอบถามนิดนึงคือเมื่อสักครู่ที่พี่ทิพย์พูดเนี่ยคือ
นะคะ
ราคา มันแตกต่างกันอยู่ประมาณสัก 20% ถูกไหมก็คือสมมติเรียกง่ายๆก็คือประมาณสัก2บาทถูกไหมพี่
ใช่ 2-3 บาทได้ค่ะ
2 ถึง 3บาทก็หมายคือสมมุติว่าอันเนี้ยเราตีเป็น1บาท สมมติว่ามันต่างกัน2บาทจริงๆก็คือคูณ2เข้าไปก็แต่ว่าเบทาโกรก็ upside ประมาณ 14% ถูกไหมครับ full year forecast
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยมันมี assumption 2ตัวตัวที่1คือราคาเนาะความต่างตัวที่ 2ก็คือสัดส่วนการนำเข้าเพราะว่าเรารู้ว่า
อืม อืม
มันไม่ใช่ทั้งหมดที่เราจะนำเข้ามาได้จาก US อันที่1อันที่2เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ข้าวโพดในประเทศเท่าไหร่เขาใช้ข้าวโพดจากต่างประเทศเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นสัดส่วนที่จะต้องพิจารณาต่อไปในอนาคตแต่ตอนเนี้ยนะเบื้องต้นที่เราใช้ assumption ที่ 20% เนี่ยเพราะว่าถ้าดูจากในตารางที่บอมโชว์เนี่ยจะสังเกตว่า ใน3บริษัทเองที่เรา cover เนี่ยมันก็ vary เนาะมีตั้งแต่ 38% ไปจนถึงใช้ในประเทศ 100% นะคะ ในคอลัมน์ที่เป็น import เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยเอาค่ากลางเนาะโดยประมาณ 20% เนาะก็หมายความว่าCPF อาจจะยังใช้แหล่งข้าวโพดเดิมนะคะหรือว่าสินค้าทดแทนเดิมประมาณครึ่งนึงอีกครึ่งนึงเป็นการนำเข้าจาก US หรือ BTG หรือ CPF GFPT อาจจะมีพิจารณาสัดส่วนการนำเข้าเนี่ยเพิ่มเติมจากระดับปัจจุบันนะอันนี้จะเป็นอีกเรื่องนึงที่อาจจะยังเป็น
อืม
factor ที่ยังเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ
ครับแล้วถ้าเป็น detail อื่นๆนะครับพี่ทิพย์คืออันนี้เราพูดถึงแค่ข้าวโพดเนาะมันมีไส้ในคือเข้าใจว่าตอนนี้ไส้ในมันยังไม่ได้เห็นครบนะแต่ว่า
มัน ใช่ อืม
รายละเอียดอื่นๆนะครับนอกเหนือจากข้าวโพดครับพี่บางคนบอกว่าเดี๋ยวก็มีโอกาสที่จะเป็นกากถั่วบางคนบอกหมูด้วย
อืม ค่ะ
1% อย่างเงี้ยพี่ทิพย์แตะนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะก็กากถั่วนะคะจริงๆคิดว่ามันก็อยู่ในกรอบในการพิจารณาด้วยเช่นกันนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยตอนนี้เราเองเนี่ยไม่ได้สามารถที่จะผลิตถั่วเหลืองหรือกากถั่วเหลืองเนี่ยเพียงพอในการใช้ในประเทศอยู่แล้วนะคะเราเนี่ย นำเข้าเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะคะเกิน 90% เนี่ยเป็นการ ในการใช้ในประเทศเราเนี่ยเป็นถั่วเหลืองนำเข้านะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็นการเอามาเพื่อที่จะผลิตน้ำมันถั่วเหลืองหรือว่าจะนำเข้ามาในรูปกากถั่วเหลืองเพื่อจะมาใช้ในการผลิตอาหารสัตว์ อย่าง คล้ายๆกันกับข้าวโพดนะคะซึ่งตรงเนี้ยณเบื้องต้นเองเนี่ยส่วนใหญ่เลยที่ใช้ในประเทศเราเนี่ยจะเป็นการนำเข้าจากบราซิลเป็นหลักซึ่ง ข้อได้เปรียบของบราซิลเนี่ยมี2เรื่องนะคะถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันแล้วก็รูปลักษณะของถั่วเหลืองปัจจุบันเนี่ยก็คือว่าถั่วเหลืองจากบราซิลเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์โปรตีนที่โดยเปรียบเทียบจะสูงกว่า ถั่วเหลืองที่อเมริกานะคะซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดเด่นของถั่วเหลืองสำหรับ การผลิตอาหารสัตว์นะคะเพราะว่ากากถั่วเหลืองเนี่ยเป็น protein source นะคะเป็นแหล่งโปรตีนให้กับอาหารสัตว์ปศุสัตว์นะคะ
อืม
แล้วก็ อีกอันนึงก็คือเป็นเรื่องของค่าขนส่งเนาะที่ณวันนี้เนี่ยราคาค่าขนส่งจากบราซิลเนี่ยเมื่อเทียบกับ US เนี่ยโดยเปรียบเทียบจะถูกกว่านิดหน่อยนะคะทำให้โดยต้นทุนโดยรวมเนี่ย บราซิลเนี่ยจะถูกกว่าที่ US อยู่ระดับหนึ่งนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะผันผวนขึ้นไปตามราคาตลาดโลกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า เราพิจารณาจากราคาของ US แล้วก็ค่าขนส่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะทำให้สัดส่วนของการนำเข้าของ US เนี่ยเพิ่มขึ้นก็ได้แต่เราคิดว่ามันอาจจะไม่ได้มีผลประโยชน์อย่างมีนัยยะขนาดนั้นเมื่อเทียบกับการนำเข้าจากบราซิลนะคะอันนี้เป็น
อืม
ประเด็นสำคัญสำหรับประเด็นของกากถั่วเหลืองและถั่วเหลืองนะคะอันที่2ส่วนอีกประเด็นนึงที่บอมตัดทัชเรื่องหมูนะคะเท่าที่เรา ติดตามข่าวสารนะคะแล้วก็ฟังจากทาง บทสัมภาษณ์ของท่านพิชัยนะคะก็ มีการเมนชั่นถึงหมูเหมือนกันว่าเรามีการพิจารณาที่ให้นำเข้ามาไม่เกิน 1% นะจากปริมาณการบริโภคในประเทศทั้งหมดนะคะก็เราคิดว่าน่าจะเป็นข้อตกลงเบื้องต้นนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้ามองจากความกังวลจากก่อนหน้าที่เราจะทราบ ข้อตกลงจากทาง US หรือว่าการเจรจาแล้วเสร็จเนี่ยเราคิดว่าระดับ 1% เนี่ยยังอยู่ในกรอบที่ไม่ได้น่ากังวลจนเกินไปนะคะแล้วก็ความสำคัญเนี่ยก็คงอยู่เรื่องของการปรับตัวในอนาคตของผู้ผลิตในประเทศนะคะแล้วก็การเจรจาในรายละเอียดนะว่ามันจะมี step up หรือเปล่าหรือว่าการปรับตัวของราคานะคะ จะเป็นอย่างไรอันนี้ยังมีความไม่ชัดเจนอยู่แต่เบื้องต้นเรามองว่าการอนุญาตให้นำเข้าที่ 1% เนี่ยคิดว่าผลกระทบเนี่ยค่อนข้างจำกัดกับผู้ผลิตที่เป็นกลุ่มการผลิต หมูในประเทศนะคะ ซึ่งแต่ถ้าเข้ามาค่อนข้างเยอะเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็มีความมีแรงกดดันนะเพราะราคาหมูที่ US ก็ยอมรับว่าก็มีสัดส่วนมี price gap อยู่พอสมควรถ้าเทียบกับไทยนะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่เราฟังจากเรื่องจากบทสัมภาษณ์ก็คือว่าไม่ได้มีประเด็นการนำเข้า เครื่องในเข้ามานะคะก็อาจจะลดความกังวลกับผู้บริโภคแล้วก็สำหรับผู้ผลิตในประเทศได้บ้างนะคะแต่อันนี้เป็นประเด็นที่จะต้องติดตามอะค่ะแล้วก็ ยังมีความไม่ชัดเจนเรื่องรายละเอียดอยู่พอสมควรค่ะ